สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประวัติของมังกรจีนครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ มังกรจีนเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของจักรพรรดิและวัฒนธรรมจีนครับ โดยมีลักษณะมาจากสัตว์หลายๆชนิดที่ผสมผสานกัน ลักษณะลำตัวยาวเหมือนงู มีเขี้ยวขนาดใหญ่หนึ่งคู่อยู่ที่บริเวณขากรรไกรด้านบน มีหนวดยาว ลักษณะเหมือนกับไม้เลื้อย และมีแผงคอเหมือนสิงโตครับ ติดอยู่บนคอ คาง และข้อศอก มีเกล็ดสีเขียวเข้ม อยู่ทั่วทั้งบริเวณลำตัว รวมทั้งสิ้น 117 เกล็ดครับ โดยเกล็ดมังกรจีนจำนวน 81 แผ่นนั้น มีคุณสมบัติเป็นหยาง ซึ่งเป็นเกล็ดแห่งความดีส่วนเกล็ดมังกรจำนวน 36 แผ่น มีคุณสมบัติเป็นหยิน ซึ่งจะเป็นเกล็ดแห่งความชั่ว ลักษณะของมังกร จะมีสันหลังทอดยาวไปตามหลังและหาง เป็นหนามยาวและสั้นสลับกัน มีขาสี่ขา และมีกรงเล็บที่แข็งแรงมากครับ เกล็ดของมังกรจีนนั้นจะมีลักษณะเฉพาะเปลี่ยนไปตามแต่ละชนิดของมังกรครับ ตั้งแต่สีเขียวเข้มจนถึงสีทองหรือบางแหล่งกล่าวกันว่า มังกรจีนนั้นมีหลายสีครับ เช่นสีน้ำเงิน สีดำ สีขาว สีแดง สีเขียว และสีเหลือง แต่ในกรณีของมังกรจีนนั้น หลังจะเป็นสีเขียวครับ บริเวณด้านข้างเป็นสีเหลือง และใต้ท้องเป็นสีแดงเข้ม บางชนิดจะมีปีกที่ด้านข้างของลำตัว และสามารถที่จะเดินบนน้ำได้ แต่อีกบางชนิดเมื่อสะบัดแผงคอไปข้างหน้าและข้างหลัง จะทำให้เกิดเสียงที่ฟังดูเหมือนกับเสียงขลุ่ยนั่นเองครับ มังกรจีนจะมีโหนกอยู่บนหัว ซึ่งทำให้สามารถบินได้ ปัจจุบันประเทศทางตะวันตกก็เพิ่งได้เจอวัตถุลึกลับบางอย่าง ที่สามารถลอยตัวในอากาศได้ เป็นระยะเวลาสั้นๆ ในประเทศจีน คนโบราณมีความเชื่อกันว่า มังกรคือสัตว์ที่ทรงพลังและเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้าและดินครับ กล่าวกันว่ามีความเป็นมิตรมากกว่าความร้ายกาจ เป็นสัญลักษณ์ที่นำมาซึ่งความสุขและความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง พบได้ในแม่น้ำและทะเลสาบ ชอบอยู่ท่ามกลางสายฝน มังกรได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สร้างกฎแห่งความใจบุญ เป็นสิ่งที่เสริมสร้างความมั่นใจ และความเชื่อมั่นให้แก่กษัตริย์ในราชวงศ์ชิง กษัตริย์จะนั่งบนบัลลังก์มังกร เดินทางโดยเรือมังกร เสวยอาหารบนโต๊ะมังกร และบรรทมบนเตียงมังกรครับ ตำนานมังกรจีนโบราณมีอายุยาวนานมากกว่า 4,000 ปีครับ ซึ่งลักษณะรูปร่างของมังกรจีนนั้น ก็แล้วแต่ว่านักวาดรูปจะจินตนาการเสริมเติมแต่งออกมาเป็นอย่างไร การขายจินตนาการของนักวาดรูปนั้น จะเขียนมังกรออกมา โดยยึดเอาลักษณะรูปแบบที่เล่าต่อๆกันมาคือ มังกรจีนจะมีลักษณะลำตัวที่ยาวเหมือนงู มีเกล็ดสีเขียว ในตาสีแดง มีหนวดและเขาอย่างละคู่ครับ มีขาสี่ขา และมีกรงเล็บที่แข็งแกร่ง มังกรจีนโบราณถูกยกย่องว่าเป็นสัตว์เทพเจ้า ซึ่งชาวจีนเคารพนับถือเป็นสัตว์พาหนะของเทพเจ้าในลัทธิเต๋า ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองปราสาทราชวังของเทพเจ้าบนสวรรค์ ส่วนมังกรจีนที่มีกรงเล็บ5เล็บ ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งจักรพรรดิ และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ และในมังกรบางตัวจะถือไข่มุกเม็ดใหญ่อยู่ที่ขาหน้าครับ ตามคำบอกเล่าในบรรดาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ของจีน มังกรถือเป็นสัตว์แห่งเทพเจ้า และได้รับความนับถือมากที่สุดครับ มีลักษณะนิสัยที่เมตตาการุณ เป็นมิตร ทะเยอทะยาน และมองโลกในแง่ดี นอกจากนี้ยังมีความฉลาด มีปัญญามาก มีความเด็ดขาด และมีพลัง จึงเป็นที่ปรึกษาของผู้นำในด้านต่างๆ แต่มังกรจีนจะมีทิฏฐิในตัวครับ มักถือตัวว่าห้ามผู้ใดหมิ่นประมาท หากผู้ใดไม่ยอมทำตามคำแนะนำ หรือเมื่อผู้คนไม่ให้ความเคารพและความสำคัญ มังกรก็จะทำให้ฝนหยุดตก หรือเป่าเมฆดำออกมา ซึ่งจะนำพาพายุและน้ำท่วมมาให้ มังกรจริงๆในปัจจุบันคือซากของไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์ที่กลายเป็นหิน ไข่ไดโนเสาร์ถูกค้นพบในหลายพื้นที่ของประเทศจีน และขึ้นชื่อว่ามีไดโนเสาร์มากที่สุดในโลกครับ ส่วนไข่ของมังกรในสมัยเฉียนหลงฮ่องเต้ ถือเป็นเครื่องรางประจำราชสำนัก ตามความเชื่อของชาวจีนโบราณ จะมีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ 4 ชนิดครับ 1 คือกิเลน 2 หงส์ 3 เต่า และ 4 คือมังกร โดยชาวจีนจะเชื่อถือกันว่า มังกรเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้ง 4 ชนิด เพราะเนื่องจากว่ามังกรเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัตว์แห่งเทพเจ้าในสวงสวรรค์ และเป็นตัวแทนของจักรพรรดิผู้เป็นโอรสจุติมาจากสวรรค์ ชาวจีนจึงมีความเชื่อว่า หากผู้ใดได้พบกับมังกร จะถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองมาก และผู้ที่มีโอกาสได้ขี่หลังมังกรนั้น จะต้องเป็นคนมีศีล มีสัตย์ มีจิตใจบริสุทธิ์ ถึงจะมีมังกรมารับไปเป็นเซียนอยู่บนสวรรค์ครับ ในสมัยโบราณ ชาวจีนได้มีการจัดทำตำรามังกรจีนขึ้นมา ซึ่งจะรวบรวมรายละเอียดไว้ ทั้งประวัติ เผ่าพันธุ์ และลักษณะของมังกร ตำราเหล่านั้นก็ได้สูญหายไปตามกาลเวลา ซึ่งต่อมาการศึกษาเรื่องของมังกรจีนในปัจจุบัน จึงเป็นเพียงแค่การศึกษาจากหลักฐานต่างๆ ที่ยังคงเหลืออยู่ครับ และจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่แถวนั้น ตามตำราดึกดำบรรพ์ของจีน กล่าวกันว่า มังกรจีนถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณ 3,935 ปีก่อนพุทธกาลครับ หรือประมาณ 6,500 ปีมาแล้ว และยังมีมังกรอยู่ตัวหนึ่ง เป็นเจ้าเหนือน่านน้ำทั้งปวง ดำรงอยู่หลายพันปี ซึ่งแท้จริงแล้วมังกรตัวนี้ก็คือพระเจ้าฟูฮีที่แปลงร่างนั่นเองครับ พระเจ้าฟูฮีนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถอย่างยิ่ง เป็นพระเจ้าผู้สร้างหลักธรรมแห่งยินหยาง เป็นธรรมะอันแรกในโลก ทรงคิดประดิษฐ์ของหลายสิ่งหลายอย่างเช่น ยันแปดทิศ อีกทั้งยังทรงเป็นผู้กำหนดให้ชายกับหญิง มีการมั่นหมายเป็นคู่ครองกันอีกด้วย ในหนังสือประวัติวัฒนธรรมจีนได้กล่าวไว้ว่า มังกรได้ถือกำเนิดขึ้นในสมัยพระเจ้าฮวงตี้ กษัตริย์ผู้รวบรวมแผ่นดินจีนไว้เป็นผืนเดียวกัน ซึ่งพระองค์ทรงสร้างจินตนาการรูปมังกรขึ้นมา จากการรวมสัญลักษณ์ของเผ่าต่างๆ โดยมีจุดมุ่งหมายว่าให้มังกรกลายเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งอันเดียวกัน ตามตำนานกล่าวไว้ว่า เมื่อพระเจ้าหวงตี้สิ้นอายุขัย ก็มีมังกรจากฟ้าลงมารับขึ้นไปเป็นเซียนบนสวงสวรรค์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเง็กเซียนฮ่องเต้นั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้ชาวจีนจึงถือว่ามังกรเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวง ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของมังกรในคนจีนโบราณนั้น เป็นความเชื่อเก่าแก่ตั้งแต่มนุษย์เริ่มรู้จักกับสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์และให้ความเคารพยำเกรงดุจเทพเจ้า ซึ่งความเชื่อเหล่านี้มีอยู่ทั่วทุกแห่งหน ทุกชนชาติทั่วทั้งโลกที่มีประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ เช่น ประวัติศาสตร์ของยุคอียิปต์ ประวัติศาสตร์ของยุคกรีก ประวัติศาสตร์ของยุคโรมัน ประวัติศาสตร์ของยุคอินเดีย และประวัติศาสตร์ของยุคจีน ซึ่งความเชื่อนี้สืบทอดกันมาตั้งแต่ความเชื่อเรื่องงูขนาดใหญ่ที่สืบเนื่องยาวนานคู่กับมนุษย์โลก โดยเฉพาะชาวจีนแผ่นดินใหญ่ครับ คนจีนโบราณจะเชื่อกันว่าน้ำลายของมังกรนั้นก่อให้เกิดลูกแก้ววิเศษที่เรียกกันว่าไข่มุกแห่งดวงจันทร์และไข่มุกแห่งความสมบูรณ์โดยจะบันดาลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แห่งพืชพันธุ์ธัญญาอาหารเพราะปลูกสิ่งใดก็เจริญงอกงามและยังเชื่อกันอีกว่าเลือดของมังกรนั้นเมื่อแทรกซึมเข้าไปในแผ่นดินก็จะกลายสภาพเป็นอัมพันธ์เมื่อมังกรลอกคราบจะทำให้เขาของมังกรเรืองแสงได้มีพลังในตัวเป็นอย่างมากและส่องแสงสว่างในความมืดคล้ายๆกับความเชื่อเรื่องยาอายุวัฒนะของต้นโสมนั่นเองครับ โดยมังกรจีนนั้นเป็นสัตว์เทพเจ้าที่อยู่บนสวงสวรรค์ตามความเชื่อของชาวจีนก็เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของชนชาติจีนชาวจีนทั่วทั้งโลกต่างหยิ่งทะนงเพราะคิดว่าตนนั้นสืบสายเลือดมาจากมังกรและเชื่อกันว่ามังกรเป็นเทพเจ้าในตำนานที่จะนำมาซึ่งอายุยืนยาวความเจริญรุ่งเรืองและโชคลาภวาสนาครับ เนื่องจากสัญลักษณ์ของจักรพรรดิและอำนาจอันยิ่งใหญ่ของฮ่องเต้ ตำนานมังกรของจีนจึงได้ซึมซาบเข้าไปในวิถีชีวิตของชาวจีนโบราณและกลายมาเป็นวัฒนธรรมของชาวจีนตราบจนถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งมังกรจีนนั้นมีวงจรชีวิตการเกิดอยู่ที่ 4,000 ปีโดยรวมครับแล้วกลายเป็นมังกรโตเต็มวัย โดยไข่มังกรจะมีลักษณะเป็นอัญมณีมังกรจีนจะวางไข่ไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำและฝังไว้ลึกจนไม่ถูกรบกวนระยะเวลา 1,000 ปีแรกไข่มังกรจะฟักออกมาเป็นตัวแล้วใช้เวลาอีก500ปีลูกมังกรก็จะเจริญเติบโตขึ้นและจะเรียกลูกมังกรนั้นว่าไข่อาร์ต ลูกมังกรมีลักษณะเหมือนกับงูน้ำและหัวของปลาคาร์ฟผสมกันครับแล้วจะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นโดยเรียกอีกชื่อว่าไคโอ จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปอีก 1,000 ปีความยาวของลูกมังกรจะเพิ่มขึ้นหน้าเริ่มมีหนวดเคราและใช้เวลาอีก500ปีในการงอกเขาซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อไคโอและอีก 1,000 ปีสุดท้ายใช้ในการงอกของปีกตอนนี้มังกรจะถูกรู้จักในฐานะหยินหลงและเจริญเติบโตเป็นมังกรเต็มวัยครับ และนี่ก็คือประวัติของมังกรจีนครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับประวัติความเป็นมาของมังกรจีนแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้นอย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ